เก็บของ เอาละครับก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Green Hell เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาอยู่กับเพื่อนคนเดิมนะครับ นมสด
สวัสดีครับ
ครับผม อ่า ก่อนอื่นผมต้องชี้แจงก่อนนะทุกคนว่า part แรกที่เราเล่นไปอะ เซิร์ฟมันหายเว้ยไม่ได้กด save ก็เลยได้มาเล่นใหม่แล้วผมเล่นเล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้ว
อืม
ก็ไม่สักพักก็หลายชั่วโมงอยู่อะ
ครับ แล้วก็ save ใหม่ก็ก็โดนย้อนด้วยครับ
ใช่ใช่ครับ พอดี เครื่องมีปัญหานิดหน่อย โดนย้อนไป มันก็ไม่ไกลมากนะย้อน เนี่ยผม ไปล่าคนป่าได้หอกอันนี้มาด้วยอะ ไม่รู้ว่าหอกอะไรอะ แต่ก่อนอื่นนอนเอาพลังก่อนผม โอ้เพิ่งหกโมงเช้าไอ้เหี้ย
คุณไม่ได้นอนไงเลยนะ
อ๋อ ดื่มน้ำก่อน ดื่มน้ำครับดื่มน้ำ ดูดิ กระโปรงรองน้ำอะ เอามาไว้ตรงทางเดินพอดีอะ โอเค เรามีเนื้อไหม
ไม่มีเลย
โอเค
ตอนนี้ไม่ได้ล่า
เดี๋ยวดูกับดูกับดักสัตว์ก่อนว่าได้อะไรไหม เอ้ยอะไรวะ กิ่งไม้มันล้มได้อยู่ได้กิ้งก่าอยู่ สองตัว แก้ขัดไปก่อน กิ้งก่ากิ้งก่าเอากระเป๋าเต็มอีก วางหินไม่เป็นที่มันก็เลยเต็ม
เรียบร้อยได้นกตัวหนึ่งครับ
สวย
skill การโยนหินมันบวกสิบ
ปลาไม่โดนนะกูปลายังไงกูปลาไม่โดนหรอก เนี่ย นี่นะ บ้านเพิ่มเติมที่เราทำมาก็คือทำหลังคา ครอบเตาไฟแล้วก็ทำครอบที่พักอะ เวลาฝนตกไฟจะได้ไม่ดับ
อ้าว
ใส่ฟืนมา
นกหาย นกหาย
จม จมน้ำหรือเปล่า
เนี่ยก็กำลังหาในน้ำนี่แหละ
แล้วย่างเนื้อ
แถวบ้านเราไม่เหล็กด้วยนะแต่เหมือนมันจะยังไม่เกิดอะต้องรอสักพัก
อะไรนะเหล็ก
ใช่ใช่
โอเค
เอ๊ะนกหายไปไหนเนี่ย
เก็บหินก่อน ผมต้องอัปเดตก่อนว่าเสือดาวไอตัวที่มันฆ่าผมอะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันอยู่โอ้นี่ไงอ๋อมันอยู่ข้างบนมันไม่ได้อยู่ในน้ำ
วันนั้นผม อ่า อ๋อ ไอเสือดาวที่ฆ่าผมวันนั้นนะผมกับเพื่อน ไล่แทงมันอะเกือบตายมันวิ่งหนีอะ แต่ไม่กล้าวิ่งตามทุกคนเลือดโดจัดอะ
เฮ้ยนกใหม่แล้วว่ะต้องจัดขึ้นมา
ตาย
เรียบร้อยตก <laughs> นัดเดียวเลย
เหมือนกูนั่งอยู่แล้วปลามันไม่มา
เฮ้ยอันนี้ของใครตกอ่ะไม่มาเก็บเหรอของมึงตกนี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
อะไรอ่ะ
ในน้ำในน้ำอ่ะ ของมึงไม่ใช่เหรอ
เออน่าใช่
มาเก็บเด็กมาเก็บเด็ก
โอ้เชือกเต็มเลยสัตว์
นกใหม่แล้วว่ะ
เสียดายเชือก
มันหักหลบนกนั่นหักหลบเว้ย
เชือกกับกล้วย เอาเนื้อเต็มเลยนี่หว่า เอาเอาว่ายน้ำว่ายน้ำอ่ะ โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้นกมาอีกหนึ่งตัว สองตัวอ๋อไอ้เหี้ยตัวนั้นไม่ตาย
โอ้โหตอนนี้กระเป๋ากูหนักชิบหายตอนนี้
โอ้
กินกล้วยกินกล้วย
แค่โยนหินมากิน stamina ขนาดนี้เลยเนี่ย
<laughs> สัปดาห์ เอ๊บ สุกแล้วสุกแล้วเนื้อเนื้อสุก
เอ้ยเรา เรานี้มาทำได้นะเราเอาไอ้หาเก็บยางไม้อ่ะ เก็บยางไม้มาทำคบเพลิงได้
โอเค
โอ้ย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 เหี้ยรังผึ้ง
มันกูหนักว่ะทิ้งกระดูกดีกว่า
โดนรังผึ้งเต็มๆเลยกรู ได้นกมาสามตัวสบายแล้ว
เดี๋ยวย่างเนื้อต่อ เนื้อปลาเนื้อปลา
อ่ะแล้วผึ้งมันกัดกูตรงไหนอ่ะ
ฝึกกัดด้วย
เออโอ้โหผื่นขึ้นครับพี่น้อง
นี่เรามีเนื้อมนุษย์ด้วยเนี่ย ไป ล่าคนป่ามา
มีด้วยเหรอทำไมของกูไม่มี
มึงเอาให้กูไง
อ๋อ
ตอนนั้นของเต็มมึงเอาให้กู ไอ้ต้น
ก็แสดงว่าก็แสดงว่าย้อนไม่เยอะ
ใช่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 เอ้า ก็เยอะอยู่นะต้นต้นกล้วยกูหายปลูกไว้ตรงนี้
เฮ้ยนี่ไงเหล็ก
มันเก็บได้เหรอ
ไม่รู้มันให้เออ
ไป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 
มันให้ใช้อะไรไม่รู้อะ มันให้ใช้ ไม่เหมือนขุดไม่ได้
อ่ะฮะ
โอ้เหนื่อยแล้วไปต้องไปนอนก่อน
นอนนอนนอนตกด้วย ไม้จะหมดว่ะเดี๋ยวกูตัดไม้มาสำรองไว้ดีกว่ากูว่า ป่านก็จะพังด้วย
อืม ขอนอนก่อนแล้วกัน
แล้วก็แยกส่วนเลยครับ ไม้ยาวก็แยกส่วนเก็บเข้ากระเป๋า เก็บหมดอ่ะ เรามีที่เก็บไว้ละ ไม้ยาวก็แยกส่วน ปึ๊บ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  กระเป๋าเต็มแล้ว วิ่งอย่างเดียวอะจังหวะนี้ นะครับ กดใส่ไว้เลย จุสูงสุดห้าสิบอันอะ เหลือเฟือนะนี่นี่ ตรงนี้เรามีบ้านต้นไม้ด้วย แต่มันมันทำได้แค่นั้นมันต่อเติมให้กว้างกว่านี้ไม่ได้แล้ว เหมือนมันให้ขึ้นไปส่องสัตว์หรือส่องอะไรก็ไม่รู้
โอ้นอนแล้วผื่นไม่หายด้วยว่ะ
พื้นหายเหรอ
ไม่ไม่ผื่นไม่หาย
ไม่รู้เหมือนกันต้องต้องกินยากินอะไรหรือเปล่า
ต้องมี bandage อะตัด bandage ให้หน่อยดิ
โอเคเดี๋ยวไปหาให้ เวนเดตเวนเดต ฝั่งบ้านเราไม่มีมั้งใช่ไหม
ไม่มีไม่มีต้องไปเกาะเกาะหนึ่งอะ
โอเค เดี๋ยวไป ปึ๊บ
โอ้ได้ยินเหมือนเสียงลิงได้ยินเหมือนเสียงลิงเลยตอนเนี้ย
ปึ๊บ ใช่ใช่
มีลิงด้วยเหรอวะ
คนป่า เราก็เราก็เป็นคนป่านะ ตอนนี้ อยู่คนละเผ่ากันไม่ถูกกัน
ใช่
กำลังไปกำลังไป
ลูกธนูมาสิบนัด เ
เดี๋ยวคราฟให้เป็นเนตไปนึง ก้อนหินขึ้นมาคราฟแต่คราฟ หกอัน คราฟไว้ เยอะๆเลยเผื่อได้ใช้ ปึ๊บเรียบร้อยเอาเกียนในกล่องนะ
เออเออเก็บไว้ในกล่องแล้ว
มันเหมือนใบบอระเพ็ดว่ะพอคราฟเป็นเบนเนตเสร็จแล้ว เดี๋ยวกินแต่เนื้อไม่กินผักเดี๋ยวเป็นลมอีก
เดี๋ยวเก็บเชือกขึ้นมาก่อน
ไป เสียงหนู
แล้วขึ้นไปตรงนั้นก็แล้วที่กูบอกว่าเจอเสียงคนป่า
ได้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 ขึ้นไป
โอ้เข้ามาเสียงแม่งหลอนจัด
ได้เสียงหนูเสียงอะไรด้วยเนี่ย อันนี้เหล็กหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไม่ใช่เหล็กมันเป็นเหมือนก้อนเล็กๆอยู่ตามแบบช่องหินเลยเนี่ย
อ๋อเออพึ่ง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  ผื่นขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอไปมันก็หาย
พึ่งกัดแขน
เฮ้ยเราไม่ได้เอาเราไม่ได้เอา bandage มาหรอ
ไม่ได้เอามาเหี้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวหาข้างหน้าก็ได้ไหม
มามาขึ้นตามมา ตามมาตามมา
โอเคกลับลงไป แม่งมาทำรังอะไรตรงนี้วะ
เตรียมธนูก่อน
ระวังตกระวังตก เดี๋ยวเราล่าตัวจระเข้กันเนี่ย ล่าทั้งคนป่าทั้งจระเข้นี่แหละ
ไอ้หนอนนี่แหละโอ้ยหนอนนี่กูจำได้กูเคยกินนะกูเกือบตาย
กินแล้วอ้วกแตกอ่ะ ไปข้างหน้าคนป่าเห็นไหม
ไหนไหนไหน
นี่นี่ข้างหน้าสองคนเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่เห็นกูยังไม่เห็น
คนป่าครับคนป่า
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวกูเข้าไปแทงให้นะ มันคนละเผ่ากับเราเราต้องสู้เว้ย แย่งชิงอาหารเว้ย อู้ฮ่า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 
ตรงนั้นฐานมันปะเนาะ
ใช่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 ดูดีด้านหลังมีคนมาไหม ไม่มีนะ เดี๋ยวกูย่องเข้าไปแทงไส้แม่งเลยสองคนใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันหันหน้ามาแล้ว
ยังยัง
มันเห็นแล้ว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 
เอาเลยเอาเลยเลย เฮ้ยไม่กระโดดโหดจ้ะเว้ย อันนี้ใช้ธนูว่ะ แทงโดนนัดหนึ่ง นัดสองมันหลบ นัดสามมันหลบมันโดดขึ้นข้างบน ปาหินใส่เอาดิ ปาหินโดน
มันติดบั๊กอะมันขึ้นไปบั๊กแล้วอะ เห็นปะมันขึ้นไปติดบั๊กแล้วอะไม่ได้แล้ว
ใช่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  ลงมาแล้ว
ตายแล้ว
มันตายมันตกตาย โห
เออไม่มีไม่มีมีดอะมีมีดป้าแร่หน่อย
เฮ้ยไม่ไม่มีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครับได้ไม่เป็นไร
โอเคโอ้ยครับเลยครับแม่
ขวานกูจะพังกูทิ้งขวานยังไงวะ
เล่าจากกระป๋องไง
โอเค
อีกตัวหนึ่งนะ
ตัวหนึ่งมันหายไปว่ะ
โอเคโอเคไม่เป็นไร
คามีดก่อน
โหกินพลังงานมาก
การยิงธนูอ่ะ
ไม่มีของไม่ไม่มีของกินเลยอะตอนนี้
กูมีเนื้อนะเอาไหม
เอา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 
มันแล่ยังไงวะ กดฟันเลยใช่ไหม
กด อี ดิ
ทำไมไม่ให้กู นี่วะ
เฮ้ยได้ยินเสียงมันเยอะมาก
อ่าเอาอาหารไปก่อน
ไหน
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วนี่นี่ เฮ้ยทำไมไม่ให้กูกด E วะ สงสัยแล่ไม่ได้มั้งกูว่า
มีดเอาเอาลองเอามีดมาดิ เฮ้ยเฮ้ย เสียงใกล้ๆเลยเสียงใกล้ๆเลยแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าอ่าเก็บเก็บมีดไปก่อน
เออว่ะ กด อี ไม่ได้
ระวังหลัง
ไปไปไป เข้ามาเข้ามา
เอาให้เราไป
ถ้าดูถ้าดูยิงยากอ่ะมันเป้ามันสั่นมากเลย
ใช่ใช่ ไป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 
อันนี้คืออะไรเอามัน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ตาอะไรไม่รู้ ทั้งแม่ง
เฮ้ยมันร้องเพลงว่ะ ไม่ใช่ฐานใหญ่ไปเลยเหรอวะ นี่นี่นะข้างล่างข้างล่างไปนมสดกี่คนวะ
เฮ้ย
สาม แทงได้หนึ่ง แทงเฮ้ยมันฟันกูวะ
เฮ้ยมันวิ่งไปเรียกพวกมันมันวิ่งมันวิ่งไปเรียกพวกมันวิ่งไปเรียกพวก
ให้กูโดน
ถ้าไม่ไหวถอยได้นะถ้าไม่ไหวถอยนะ
กูโดนแล้วโอ้กูเรียบร้อย ไอ้คนป่าเหี้ย แล้ว
เฮ้ยมัน มันวิ่งไปแล้วเรียกพวกวะวะ
กูกำลังไปกูกำลังไป เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ
กูจะรอดปะวะเนี่ย
เรา
น้ำหนักน้ำหนักกูเต็มแล้วเฮีย
ขอกูอยู่ไหนวะ
นู่นนู่นนู่นข้างหน้าอีกเป๊ะ
เฮ้ยมันยังอยู่ว่ะ ผัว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 
เฮ้ยน้ำหนักกูเต็มน้ำหนักกูเต็มแป๊บนึง ทิ้งกระดูกมัน
มันฟันกูอ่ะ มันสดกูเรียบร้อยนะ
ลบลบลบ ลบลบลบ
เก็บของ ฟันเลย เอาดิ
ลูกธนูกูหมดแล้วลูกธนูกูหมดแล้วเก็บเก็บ
แต่เราต้องถอยไหม ถอยก่อนก็ได้กูว่าถ้างั้น
ถอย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 ดีกว่าถอยดีกว่า
นมสดระวังมันฟันแรง
ตายตายไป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  กูไม่เอา
ครับครับ
มึงเก็บกระดูกเลยดิกูเก็บกระดูกไม่ได้แล้วน้ำหนักตัวเต็ม
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว เฮีย
เราไม่ได้เอาแบนเดจมาใช่ปะ
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
มัน มันมันจะเป็นแผลใหญ่เลยป่ะ
เออเห็นแล้วที่ขา
แล้วมันก็มันทิ้งของกัน ไปเอาเอาเนื้อไปเก็บเนื้อไปด้วย เดี๋ยวกูรีบเดี๋ยวกูรีบกลับบ้านก่อนเดี๋ยวกูรีบกลับบ้านก่อน
รีบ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 เลย ไปแล้วคุณผู้ชมผมไปแล้วไม่อยู่แล้ว คนป่าแม่งเถื่อนเกิน เป็นไข้นี่ใช้เป็นเนตได้ไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไข้ต้องนอน
เย้ นอนไปมันก็ อาหารยังมีแต่ขาดแค่น้ำ ดื่มน้ำก่อน
ทำไอ้นี่ก่อน ทำกองไฟก่อน
เก็บใส่กระเป๋าอีก
โอ้ไม้หมดแล้วว่ะ
ยังไงอยู่นี่ไง ใบไม้แห้งกูไว้ในหีบนะ
อืม มีอยู่อ่ะ
กระดูกไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรวะ
ดูเวลาโดนแบบเป็นเป็นหนองไงเอาเจาะ แล้วก็แพนเป็นเดช
โอเค ถ่านอยู่ในหีบนะ ถ่าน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  แต่กูนอนนอนอีกรอบเป็นไข้
เนื้อ เนื้อคนป่า โหดร้ายจัด
ในคนป่าอยู่กูก็มี กูมีบาดแผลตรงไหนวะ โอ้
เดี๋ยวล้างเนื้อล้างตัวก่อนเว้ย
เส้นเลือดขึ้นแล้ว กูมีแผลไอ้นมสด กูมีแผล
แผลอะไรแผลอะไร
แผลอยู่ที่ขาน่าจะโดนแทงวะ
พันเป็นเดชเหรอ
เป็นเดทเป็นเดท
มีเป็นเดชป่ะ
มีมีมี อ๋อนี่ไงใบยาสูบ ทำไมกูให้แต่ดอกวะกูมองไม่เห็นใบอ่ะ กดใช้ยังไงอ่ะเกาะครับชุดเกาะชุดเกาะอยู่ไหนฮะ
นี่นี่เก็บคบเพลิงไปด้วย
โอเค
แต่ไม่รู้จุดยังไง <laughs> แต่ไม่รู้จุดยังไง จุดยังไงวะ
กระเป๋าเต็มแล้วเอาเฮีย
ไม่ได้กระเป๋าเต็มไอช่องเก็บของที่แบบมันจะหยิบช่องมืออ่ะมันเต็ม
อ๋อ กูอะไรทิ้งได้บ้างวะ มึงเอาอีเตอร์เห็นไปยังเออในขวัญมึงอะเอาไป
เฮ้ยมึงเอานี่ไปเลย เอาไปเลยเนี่ยน่ามึงน่าจะได้ใช้ข้างหลัง
คมมีดอัศนี กด กดอะไรจุดวะ ต้องเอาสายไฟอ่ะ โอ้
ทำยังไงอ่ะ
กดใส่กองไฟเลยแล้วดับไฟยังไงวะ เฮ้ย มันไม่ดับให้ด้วยวะ เรียบร้อย กูได้ของเล่นชิ้นใหม่แล้ว มึงคราฟเกาะได้ไหม
ครับไม่ได้ ไม่มีของ
อืม มันไม่มีไอ้นี่ให้เรียนเลยวะ
อะไร
ไอ้ทำเกาะกูยังหาไม่เจอเลยตอนนี้ อืม
รู้สึกจะใช้ใบตองใช้ไม้แล้วก็เชือกนะ
ไปต่อมา ของกูมีแต่แปลนสร้างบ้านเลยอะตอนนี้ เรียบร้อยหา
เอาอะไรทิ้งไปไว้เนี่ยเก็บขวานไม่ได้ อืม
เช้าแล้วเฮีย
อ๋อโอเค
ดับไฟยังไงอะ
เป็นอะไรนะ
ดับไฟ
ดับไม่ได้ไม่ต้องดับหรอก
โอเค ดู พอเช้าเราก็เลยตัดสินใจว่าจะออกไปล่าเสือ ได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่า แถวนี้มี มีอะไรนะ เสือดาว
จากกัวจากกัว
เออ แต่เรามาตามดูครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนวันนี้ ตรงไหนมีซากมันจะอยู่ตรงนั้นเลยครับ มีซากสัตว์
เราไปดูบึงวะนะบึงจระเข้
บึงข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยไอตัวนิ่ม ไปแทงมัน ที่เดียวตายเลยอ่ะ
ได้ น่าสงสารจัดเลยเฮีย
เกิดมากระจอกก็อย่างนี้แหละ
เฮ้ยเสียงเสือซ้ายซ้ายนมสด นี่ไง ถอยมาถอยมาเห็นไหม ยิงเลยยิงเลย ตายไหม
โดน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  กดบล็อกกดบล็อก
บอกเราบอกเรา
เฮ้ยตาย
เฮ้ยเรียบร้อย แก้แค้นได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเก็บเนื้อเสือดาวก่อน
เฮ้ยดูแผลก่อนว่า
เออว่ะ
อ่าอ่าเอา bandage ยาสูบไป
โอเคโอเค
เฮ้ยพก bandage มาป่ะ
ไม่ได้พกไม่ได้พก
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ล้างเนื้อล้างตัวเลยเนี่ย
เฮีย
ไปเรากินเนื้อเสือกัน
เฮ้ยทำไมมันมันไม่ให้ใส่วะ
ไม่ได้เหรอ
เออ
อ่าลองเอา bandage ธรรมดาไป
อ่ะฮะ ไหนฮะ
ลองลองเอา bandage ไปธรรมดาไปเลย ไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนไปกลับกลับไปกลับบ้านก่อนก็ได้เลย
กูจะตายหรือเปล่า
ลองล้างเนื้อล้างตัวก่อนค่อย
เลือดออก
ลองล้างตัวก่อนเนี่ยเราล้างตัวก่อนค่อยพันดู
ได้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 
เมื่อกี้ ยิงสองทีไปเลยมึงแทงไปกี่ที
ทีเดียว ทีเดียวหรือสองทีวะ
อืม
Disgusting. Ugh.
ไม่สองทีอะ
ล้างหลายๆทีล้างหลายๆที
สกปรกชิบหายเฮียคนอะไรไม่รู้ไม่รู้จัก อาบน้ำ อีกรอบหนึ่งหมด
โอเคลองพันแผลดู
โอเค ทำไมมันไม่ให้ใส่วะ นี่ไงเป็นเน็ตธรรมดามันให้ใส่อยู่
เออโอเค
ปุ๊บปุ๊บโอเคเรียบร้อยห้ามเลือดเรียบร้อย อ๋อยังไง เนื้อแมวใหญ่ <laughs> ชื่ออย่างน่ารักอ่ะเนื้อแมวใหญ่ตัดเอ้ย นี่เนื้ออะไร เนื้อตัวนิ่ม
ย่างให้หมดเลยย่างให้หมดเลยแล้วมันเน่าก่อน
โอเคกูนอนก่อนแล้วนะ
ได้ได้ได้
กูกูเป็นไข้ กูติดเชื้อแผลติดเชื้อ
ล่า ล่าเสือได้แล้วได้ล่าเสือตรงนี้ก็เราก็ต้องไปจระเข้ต่อไปวะ
ได้ไม่มีปัญหา ลูกแว่นขยายขึ้นเป็นไรวะ กูแต่ไข้รอบนี้ไข้ลดยากมากตอนนี้
อืม
ตอนแรกมันจะวิ่งไปเอามึงกูหันไปเจอมันพอดีได้ยินเสียงมันอะ คอคอคอไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร ไม่คิดว่าเราไปแล้วจะเจอเลยนะ มันขึ้นรูปแว่นขยายแล้วเหมือนแผลกูเน่าหรืออะไรปะ
แผลเน่าป่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ
ต้องใช้ อ่าฮะ
แผลเน่าอ่ะ
ต้องต้องใช้นี่ใช่ไหมไอ
ลองใช้แบนเดจยาสูบดิได้ป่ะไม่แน่ใจอ่ะ
อืม เหี้ยเขียวเลยสัตว์แม่งเน่าไม่ได้ปะ
เอ๊ะต้องทำยังไงนะแป๊บนึงขอเปิดวิกิพีเดียก่อน
โอเค แผลก็เน่าเหี้ย สารอดพ้นมาแล้วกูต้องตายแล้ว หรือว่าใช้เบนเดดดีวะ
แบนเดจมันไม่เนี้ย มันจะเป็นหนักกว่าเดิมเลย อ๋อ
เนื้อสุกเนื้อสุก เอา เดี๋ยวเนื้อนี่กูไว้ในกล่องนะ
เออ
เอาลองชิมกันคนละชิ้นดูดิมันเพิ่มอะไรบ้างวะ
มันยัง มันยังดิบอยู่เลยใช่เหรอไหน
ไม่ไม่อยู่ในหีบอยู่ในหีบ
อ๋อ บิ๊กแคท
สรุปเขาว่ายังไงวะเลือดกู ลดไม่หยุดเลยตอนนี้
เออ energy สิบห้ากับโปรตีนสามสิบหก แป๊บนึงกำลังหาอ่านอยู่เรื่อง
เอ
Animal Building Challenge Crafting Considerable Flora เอ่อ Native Skill น่าจะอันนี้นะ
ทำทุกวิธีทางของกู
อืม
ไม่ได้
ต้องทำยังไงเอ่ย
กูได้เขี้ยวแมวมาด้วย
มันนึงนะแปลภาษาให้หน่อย ผมก็ไปหาวิกิทำไมกูต้องไปหาวิกิภาษาอังกฤษด้วยป่ะ
หรือว่ามันต้องเอากระดูกปลาจิ้มออก
มีใช้ชีวิตรู้สึกว่าเรื่องอะไรอย่างรวดเร็วและเปิดของสวิต แต่จะติดเชื้อเนื่องจากความเสื่อมสุขภาพ
เออ โอ้ ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ รอวัน
รอมันตาย
พูดแบบหมดหวังเลยอะรอวันตายเหี้ย
แล้วผู้เล่นเมื่อได้รับภารกิจเกิดจะทำให้ลงนั้นน่าจะมีเรื่องไฟล์ก็ เป็นแค่นี้
สอนฉันหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเรากูแปลให้อยู่แป๊บนึง เฮ้ยมันทำไมมันไม่มีวิธีแบบรักษาแล้ว เมื่อ
ยาพอกช่วยลดเลือดเนี่ยสาร มดใช้มดแดงใช้มดเย็บแผลได้อย่างรวดเร็ว
ใช้มด
แผลติดเชื้อ วางหนอนแมลงไว้บนแผลแล้ว รอให้หนอนแมลงกินเนื้อเยื่อที่ตายแล้ว เอ้ยกูต้องใช้หนอนแมลงว่ะ
โอ้โหแล้ว เราจะเอาหนอนแมลงจากไหนอะต้องเอาจากซากศพอะถ้ากูจำไม่ผิดอะ
ไปดิไปดิ ตกเสือน่าจะมีอ่ะ
นะเดี๋ยวกูรีบวิ่งไปให้
แล้วก็เอาผ้าพันแผลพันอีกเอ้ยเดี๋ยวมึงวิ่งไปนะเดี๋ยวกูเอาผ้าพันแผลก่อนไปนะ
ได้ได้ได้
ซากสัตว์อยู่ไหน นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไอ้นมสด
โอเค เก็บหนอนเนี่ย
เก็บละ
ลองเอาใส่ลองเอาใส่แผลดิ
แผลแผลแผล
อันนี้ใบอะไรวะ
ไม่ไม่ใช่ นี่แบบแผลเน่าไอ้เหี้ย
ได้ปะ
ได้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  มันกำลังกัดอยู่ว่ะ คนป่าจัดอะ
ไม่เห็นนะเห็นแค่แผลเอ้ยกลายมันกลายเป็นแผลสดอะมันกลายเป็นแผลสดเหมือนเดิมอะ
ใช่ใช่ถ้ากลายเป็นมันบอกให้กลายเป็นแผลสดแล้วก็เบนเดจใส่
ลองลอง เดินสำรวจแถวนี้กัน
อ๋อเรียบร้อย
โอเคดีขึ้นแล้วปะ ดีขึ้นดีขึ้นแล้วใช่ปะ
อืมน่าน่าจะใช่นะ
กูเดินสำรวจทางนี้ก่อน
แต่
คำถามคือกูไปแล้วกูจำทางกลับได้ปะวะเนี่ย
มีแต่เนื้อให้กินว่ะตอนนี้อยากเออนี่ไงกินไอ้นี่ดีกว่า กินมะพร้าวดีกว่าเพิ่มโปรตีนด้วย
ไขมันไม่ใช่โปรตีน
เออไขมัน มันติดอันนิดเดียวเอง แสดงว่าต้องต้องทำแผลสองรอบถ้างั้น
ไม่ต้องทำพันบันเดชสองรอบ
ใช่
ยังหันไปทางไหนก็เขียวหมดเลย เด็กเขียวเลย
ฉันหิวโปรตีนเอ้ยไม่ใช่โปรตีนไอ้คาร์โบไฮเดรต
เอ้ยนก
เอ้า
สักหน่อยดิ สูงกว่านี้หน่อย
เอาแล้วแล้วไอ้นี่สรุปยังไง
อะไร
ไอ้ bandage ยาสูบเนี่ย ยังไม่ได้ใช้เลยขนาด
ก็ใบยาสูบกับ ก็ยาสูบกับแบนเดจนะ
ไม่มันมันใช้เวลาไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เลยฮะ คือได้นกมาสองตัวก้อนหินนี่มันเฟี้ยวจริงๆนะ
เอาไม่ใช่ใช้ขวานเลยเออ ทุบเข้าไป
โอ้ยอุ้ยอุ้ยพึ่งไอ้เหี้ยพึ่ง
เออ
จะยิงลังนั่งด้วยหมดเลย
ให้ใส่นี่ก่อน ใส่กิ่งไม้ก่อน
โอ
แล้วเรายังไม่มีกิ่งไม้
้
Oh no. You gotta be kidding me.
กิ่งไม้กิ่งไม้
เอาไม้มาเติมนี่หน่อยดิ
อะไรอ่ะ
เติมกองไฟอ่ะ
ไปนู้นนะเอาเติมหน่อยเดี๋ยวกู แบกของก่อน
ได้ได้ได้
วิ่งไม่ไปเลยว่ะแบกท่อนซุงเป็นไรวะ เป็นไงมึงเห็นกูแบกท่อนซุงว่ายน้ำไหม
เห็นเห็นเห็น
กูแบกไงวะ
มึงเดินถึงมือเดียวอะแล้วก็วิ่งไปอะ
ในน้ำมันเหรอ
อืมเวลาลงน้ำอะ
เมล็ดเมล็ดเมล็ด ไม่เคยเห็นเมล็ดไอ้ ไอ้นั่นกูไหมวะ
อะไร
เมล็ด ผลไม้อ่ะ
ไม่เห็นนะ
ในหีบก็ไม่มีอ่ะ
ยังไม่ได้ดูแป๊บนึง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวกูดูเอง ในหีบก็ไม่มีเอ้ยมันหายไปไหนวะตอนนั้นยังอยู่อยู่เลย
มาเล่นเลย มีลูกธนูอยู่
ไม่เป็นไร
สิบหก
เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าแล้วกัน เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย